หมอลำพาไปเพลิน channel วันนี้นะครับ บอสนกกับย่านุนะ เราจะให้น้องอายเรียกพ่อแม่ก็ได้นะครับเราทุกคนเนี่ยสามารถสร้างจินตนาการในแบบของตัวเองได้เลยนะว่าจะให้น้องเขา เคารพ บอสนุ บอสนก ในรูปแบบของพ่อแม่ได้เลยนะครับเพราะว่าเขาก็เปรียบเสมือนพ่อแม่ของน้องอาอายเนาะก็ดูแลน้องอาอาย จนน้องโตขึ้นเรื่อยๆนะครับโตขึ้นเรื่อยๆจนโตขึ้นเรื่อยๆจนกลายเป็นเด็กที่มีคุณภาพจนถึงทุกวันนี้ น้องอายเนี่ยมีคุณภาพมากๆครับ แล้วก็เป็นคล้ายๆกับ เสาหลัก ขององค์กรเสียงวิหคณตอนนี้เลยก็ว่าได้นะเพราะว่าน้องเขา เรียกได้ว่าเป็นเมนหลักขององค์กรเลยนะครับ เรียกกระแสเรียกคนดู เหล่าอินฟลูเอนเซอร์เอาไปลงช่องนะครับก็ได้ยอดวิวเยอะกันนะได้ยอด Subscribe กันเยอะไปติดตามเพราะน้องอายนะเพราะว่าเด็กคนนี้คือเวลาเข้าไปดูเนี่ย ดูแล้วแบบโลกสดใส โลกเบ่งบานนะครับ เหมือน เธอเป็นดอกไม้ดอกกุหลาบที่เป็นดอกกุหลาบที่กำลังจะ อยู่ในช่วงผลิบานนะครับแล้วก็ตรงปลายดอกกุหลาบเนี่ยจะค่อยๆเบ่งบานออกไปออกไปจนกลายเป็นดอกกุหลาบที่สวยงาม ซึ่งตัวเอง ก็รู้สึกภูมิใจนะที่ได้ทำสื่อ ของน้องอายนะครับแล้วก็หมอลำเสียงวิหคเพราะว่าทุกคนเนี่ยตั้งใจกัน แล้วเราทุกคนเนี่ยอยากให้น้องอาอายนะครับ รักพ่อนกเยอะๆ เพราะว่าพ่อนกเนี่ยเป็นพ่อผู้มีแต่ให้แล้วก็ย่านุก็เป็นเหมือนเสมือนแม่นะครับที่มีแต่ให้น้องอาอายเช่นกัน พ่อนกกับย่านุเนี่ยเขาก็เปรียบเสมือน คู่บุญคู่บารมีเป็นบอสสองคนที่ช่วยกันสร้าง มาแล้วต่อกี่คนกี่คนนะครับก็ออกไปออกไปออกไปเขาก็อยู่กันทุกรุ่นเนาะ เขาก็ช่วยกันสร้างจนถึงทุกวันนี้นะครับเขาก็ไม่ทิ้งลูกน้องไม่ทิ้ง ทุกคนมีแต่ว่า ลูกน้องเนี่ยค่อยๆหายไป แล้วก็ศิลปินในวงค่อยๆหายไปมันเกิดจากการทำตัวเองหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่ที่รู้คือเขาก็อยู่ได้เพราะว่าเขาก็ยังมีคนที่คอย สนับสนุนนั่นก็คือเหล่ามิตรรักแฟนเพลง เหล่ามิตรรักแฟนเพลงเนี่ยไม่ทอดทิ้งอยู่แล้วครับ นกพงศกร เขาก็ไม่ทอดทิ้งแฟนคลับแน่นอนต่างคนต่างช่วยกันนะช่วยกันส่งเสริมช่วยกันเสริมสร้างให้มันไปสู่จุดสำเร็จ น้องอายก็เป็นเด็กที่ พัฒนา ได้ ในทุกๆวัน แต่ละวันเนี่ยเราจะเห็นการเติบโตของเด็กคนนี้เติบโตขึ้นเรื่อยๆเราจะเห็นการพัฒนาการจากผลงานจากงานเพลง จากสิ่งต่างๆที่น้องสร้างขึ้นมา น้องก็ต้องเติบโตมาด้วยความอบอุ่นนะครับ ไม่ใช่เติบโตมาพร้อมดราม่า การที่เติบโตมาพร้อมดราม่าเนี่ยมันเหมือนกับเป็นจุดทำให้น้องเข้มแข็งทำให้น้องมีกำลังใจ ในการที่จะ หา inspiration ในการ เป็นแรงบันดาลใจให้น้องเข้มแข็ง เพราะถ้าน้องไม่เจอดราม่าเลยน้องก็จะไม่เข้มแข็งถูกไหมครับ แต่ถ้าน้องเจอดราม่าน้องก็จะรู้เลยว่า โอเค ฉันต้องต่อสู้ให้ได้ ฉันต้อง ผ่านตรงนี้ไปได้อย่างไร มีใครเคย เจอดราม่าแล้วจมปลักหรือเปล่านะ แต่ว่าน้องอาอายเนี่ยเขาต่อสู้เพราะว่าหนึ่งคือกำลังใจดีๆจากพ่อจ๋า กำลังใจดีๆจาก ยานุหรือแม่ก็ได้นะ เพราะว่าบอสนกพงศกรกับยานุเปรียบเสมือนพ่อแม่ ของน้องเลยจริงๆ ทุกคนจินตนาการตามแอดก็ได้นะครับ แต่ว่าแอดเชื่อว่า น้องอาอายเนี่ย เขายังมีสองคนนี้ เป็นเสาหลักอยู่ในดวงใจของเขานะครับ นั่นก็คือ พ่อนกแล้วก็แม่นุหรือย่านุ เขาดูแลมาอย่างดีครับ ดูแลฟูมฟักดูแลตั้งใจที่จะให้ น้องอาอายสกุณาพร แห่งวงเสียงวิหกนกพงศกรเนี่ยประสบความสำเร็จ แล้วก็สามารถเลี้ยงดูตัวเองได้เลี้ยงดูครอบครัวได้ เลี้ยงดูพ่อแม่ได้ เลี้ยงดู ทุกๆคนในองค์กรได้ นะเขาตั้งใจอย่างนี้จริงๆนะครับ มันไม่ใช่เป็นการสร้างภาพ แต่มันเป็นการแสดงให้เห็นถึง วุฒิภาวะ ของผู้นำของคนเป็นพ่อ ของคนเป็นย่า นะที่ช่วยกัน สร้างสิ่งเหล่านี้ ให้เกิด inspiration แก่คนที่ชอบดูหมอลำ ยุคนี้มันเปลี่ยนไปครับท่านผู้ชม มันเปลี่ยนไปมากๆเลย เป็นยุคที่หมอลำเนี่ยเจริญรุ่งเรือง เป็นยุคที่หมอลำกำลังบูม ทุกคนให้ความสนใจกับหมอลำเป็นจำนวนมากมายมหาศาล เพราะว่าหนึ่งเลยคือเสน่ห์ของการร้องเสื้อผ้าหน้าผมนะครับ ทุกๆอย่าง ทุกคนให้ความสนใจมากๆ พอทุกคนสนใจแล้วทุกคนก็เข้ามาศึกษาประวัติ ทุกคนก็ทำการ research หาข้อมูลว่าน้องอายเป็นลูกใคร น้องอายอยู่ในองค์กรทำอะไรบ้าง แล้วพ่อจ๋า มีวิสัยทัศน์อย่างไร ยานุมีวิสัยทัศน์อย่างไรต่อน้องอาอาย นะครับ เนี่ยแหละครับถึงอยากให้เห็นว่าเขาสามารถเป็นพ่อและแม่ดูแลน้องอาอายได้อย่างสมบูรณ์แบบ ถึงจะไม่ใช่พ่อแม่ที่แท้จริง แต่เขาก็สามารถแสดงวุฒิภาวะและศักยภาพในการ สร้างเด็กคนหนึ่งให้เจริญเติบโตให้มีประสิทธิภาพได้มากขนาดนี้ นี่คือชาวต่างชาติยอมรับตรงนี้ครับ นี่คือสิ่งที่ดีที่สุดที่เราจะมาฝากท่านผู้ชมนะครับ นะถ้าใครเห็นด้วยนะครับพิมพ์ 2 มา แล้วก็เป็นกำลังใจให้แอดดิวด้วยนะครับ ในการพูดเรื่องดีๆ แล้วก็ส่งเสริมหมอลำเสียงวิหก แล้วก็มาวิเคราะห์วิจารณ์กันต่อไปนะครับ วันนี้ขอแค่นี้ก่อนนะครับใครเห็นด้วยกด4มานะครับ สวัสดีครับ